ตัวนี้ผมเลือกตรงการใช้งานของลูกค้าเลยนะครับปกสับกันนะครับ ลูกค้าไม่ได้เสียตังค์เพิ่มสักบาทนะครับ ในชิ้นนี้กับคอกสแตนเลสที่ผมติดตั้งเข้าไปให้คูณ4นะครับ มาพร้อมยาง Maxxis 700 นะครับ เป็นยาง AT นะครับ ตัวนี้ไดเล็ก ออฟโรดของค่าย KTC นะครับ
Yeah. Came at 17. Damn.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ จากช่องมิตซูทั่วไทย by Gap นะครับ วันนี้ผมอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมต้องนำรถมาส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็ได้เจอผมกับช่องของผมนะครับ เจอกันในช่องทาง YouTube ก็คุยมาสักพักหนึ่งอันนี้ก็ได้เลิกที่ลูกค้า จะออกรถแล้วครับ ก็ถึงเวลาที่ผมต้องนำรถมาส่งมอบ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคันนี้ผมตกแต่งอะไรเพิ่มกันไปบ้าง เริ่มจากทางที่ด้านหน้าเลยนะครับ เช่นเดิมครับโลโก้ไททันสปอร์ตตัวหนังสือสีดำนะครับ ตัวนี้ เรามีให้ทุกคันเลยนะครับ
Duh.
มาดูที่ครอบไฟหน้าครับ ตัวนี้เราก็ยังมีให้เช่นเดิมนะครับ ตัดด้วยโลโก้สีแดง ลงมาที่ด้านล่างครับ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตมากเลย คือกันชนหน้าเหล็กออฟโรด เป็นของค่าย KTC ตัวนี้ความพิเศษของมันที่ผมบอกไปทุกๆคลิปนะครับ ก็คือเขามีหูลากด้วยกันถึง2หู มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับ แล้วก็ไฟ daylight เสริมสร้างไฟตัดหมอกเข้าไปเพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตอนกลางคืนจะได้ขับรถลุยได้อย่างสบายใจมองทางชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
Oh no!
ที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อแท้ศูนย์เลยนะครับ ที่ผมให้ไป ตัวนี้มีขนาดด้วยกันอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ ลงมาที่ด้านล่างครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคที่ผมแถมเลยนะครับ เป็นล้อแม็กลายหยดน้ำนะครับ สีดำเป็นของ 4x4 นะครับ มาพร้อมยาง Maxxis 700 นะครับ เป็นยาง AT นะครับ ตัวนี้สเปคยางจะอยู่ที่ 265/70 R16 นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ยางแบบไหน หรือเพิ่มสเปคยางให้มันสูงกว่านี้ก็แจ้งผมได้เช่นเดียวกันนะครับ มองขึ้นมาที่ด้านบนนะครับ คิ้วกันศาสตร์เราก็มีให้นะครับ ส่วนเรื่องฟิล์มตัวนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นบานหน้า 60 รอบคัน 80% นะครับ ตัวนี้ฟิล์มของเราเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับ ของค่าย Ultimate ตัวนี้เรามีรับประกันให้ถึง 10 ปีด้วยกันเลยนะครับ ลงมาที่ด้านล่างครับ ตัวนี้เป็นบันไดเหล็ก ออฟโรดของค่าย KTC นะครับ ผมก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปให้เพื่อให้ลูกค้าได้ขึ้นลงรถอย่างสะดวกสบาย เรามาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับ ตัวนี้ผมเลือกตรงการใช้งานของลูกค้าเลยนะครับปกติแล้วผมจะแถมเป็นชุด roll bar นะครับแต่ทีนี้ลูกค้าอยากได้เป็นคอกสแตนเลสผมก็เลยทำการสับกันนะครับลูกค้าไม่ได้เสียตังค์เพิ่มสักบาทนะครับในชิ้นนี้กับคอกสแตนเลสที่ผมติดตั้งเข้าไปให้สวยไหมครับลองดู เรามาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็ยังคงมีให้เช่นเดิมนะครับกรอบไฟท้าย มีคำว่าไททันสีแดงตัดสวยๆเลยนะครับ ลงมาที่กันชนท้ายครับตัวนี้เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ กันชนเหล็กออฟโรด มาพร้อมหูลากสีแดงนะครับสะท้อนแสงนะครับเนี่ย ในเวลากลางคืนรถคันหลังเห็นเราเด่นชัดแน่นอนพร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนครับ เพิ่มความสว่างชัดเจนในเวลากลางคืนเลยครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ผมพาชมเจ้าตัวไททันหัวเดี่ยวตอนเดียวรอบคันกันไปแล้ว หากลูกค้าสนใจการใช้งานแบบไหนลองโทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนของแถมไม่ว่าจะเป็น roll bar เปลี่ยนเป็นคอกเหล็กหรือว่าล้อเปลี่ยนเป็นกันชนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับลูกค้า ที่ดูคลิปอยู่นี้ก็ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว ก็ เหลืออีก50 โล ผมก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ